ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่กดแชร์ให้นะจ๊ะ โอ้ย มีลูกนำกันก็ยังหย่าเนาะ ดูให้หมดทุกคนแล้วเด้อ มีลูกด้วยกันก็ยังหย่า อะไรคือความแน่นอนเนาะ แต่งงานกันก็เลิกกัน มีลูกด้วยกันก็ยังหย่าเนาะ แต่ว่าการที่ว่าลูกมาถามแม่ก็คือเพื่อให้แม่ยืนยันเฉยๆว่าสิ่งที่เราคิดนี่ใช่ไหมเนาะ สามีขอหย่าก็คือหย่าก็หย่าไป ในฐานะที่ว่าข้อยนี่ก็เลี้ยงลูกผู้เดียวสี่คน แต่ว่าไม่ใช่ เลี้ยงลูกคนเดียวสี่คนก็ไม่ใช่ว่าเลี้ยงลูกคนเดียวมาตลอดสี่คนเด้ แบบ คือแบบ เขาเรียกว่าอะไรวะ ก็มีคนช่วยเลี้ยงอยู่ แต่ว่าในฐานะที่เราก็เป็นแม่ของลูกสี่คน โดยที่ก็บ่มีพ่อของลูกเลย ลูกข่อยบ่มีพ่อ เออ ข่อยเว้าอีหลี หนูทำทุกทางเพื่อให้เขากลับมาค่ะ ตอนนี้หนูยังทำใจไม่ได้ค่ะแม่ บางทีมันต้องยอมรับอะลูก จริงๆ มันเสียใจลูก ถ้าแม่เหมือนกัน แม่เลิกกับสามีพ่อของลูกเนาะ ตั้งแต่ เอาตรงๆ สามีแม่คนแรกบ่ ย้อนไป 15 ปีที่แล้ว ลูกแม่ออกมา 3 เดือน ไม่เคยเจอหน้าพ่อเลย เพราะว่าสามีเสียชีวิตคนแรก 15 ปีที่แล้ว เสร็จแล้วแม่มามีลูกกับคนไทยใช่ไหม ก็ 8 ปีที่แล้ว สามีก็เลิกกันตอนที่ลูกคลอดได้วันสองวัน ถามว่าเราอยากเลิกไหม เราไม่อยากเลิก แต่แม่ก็เสียใจอยู่นานนะ เสียใจอยู่นาน เสียใจแบบ แต่ว่าก็เก็บความรู้สึกว่าแบบเราต้องเลี้ยงลูก ทั้งเสียใจด้วย ทั้งต้องแบบเลี้ยงลูกด้วยนะ มันแม่ค้าออนไลน์เนาะตอนนั้นเนาะ ทีนี้ถ้าย้อนกลับไปได้ก็คงจะไม่เสียใจนานหรอกลูก เพราะว่าหลังจากนั้นแม่ก็มีแฟนใหม่ มีนู่นนี่นั่น เขาก็รัก เขาก็ฮักเฮาเด้ เขาก็ฮักเฮา ฮักลูกเรา เรามีโอกาสที่ได้เจอคนดีกว่าเยอะ แต่ว่าถ้าเขาไม่รักเราแล้ว เราก็ต้องยอมอะลูก จริง เพราะว่ามันไม่มีใครบังคับเราได้ เคารพการตัดสินใจของเขาเนาะ ยินดีนั่นแหละ ยินดีกับเขาเนาะ เนาะ เรายินดีกับเขา เราจะได้ไปเจอสิ่งที่ดี ไม่มีใครอยาก